พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงกล่าวแก่บรรดาปุโรหิตคือบุตรหลานของอาโรนและสั่งพวกเขาว่าห้ามผู้ใดทำตัวเป็นมลทินด้วยเรื่องศพในหมู่ญาติของตนเว้นแต่ญาติสนิทที่สุดคือมารดาบิดาบุตรชายหญิงพี่ชายน้องชาย หรือพี่สาวน้องสาวพรหมจารีผู้ที่ยังสนิทกับเขาเพราะเธอยังไม่มีสามีเขาจึงยอมตัวเป็นมลทินเพราะเธอได้ ห้ามเขามีมลทินเพราะเขาเป็นผู้นำในหมู่ชนชาติของเขาโดยทำตัวให้เป็นมลทินห้ามโกนศีรษะหรือกันเคราหรือเชือดเนื้อตัวเอง พวกปุโรหิตต้องเป็นคนบริสุทธิ์ต่อพระเจ้าของตน และไม่ทำให้พระนามของพระเจ้าเป็นที่เหยียดหยามเพราะเขาทั้งหลายถวายเครื่องบูชาด้วยไฟแด่พระยาเวห์เป็นพระกยาหารแห่งพระเจ้าของเขาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเขาทั้งหลายจึงต้องบริสุทธิ์ปุโรหิตจะแต่งงานกับหญิงโสเภณีหรือหญิงมีมลทินไม่ได้หรือจะแต่งงานกับหญิงที่หย่าจากสามีก็ไม่ได้เพราะปุโรหิตจะต้องบริสุทธิ์แด่พระเจ้าของเขาเจ้าจงชำระเขาให้บริสุทธิ์ เพราะเขาถวายพระกยาหารแห่งพระเจ้าของเจ้า เขาจะต้องบริสุทธิ์สำหรับเจ้า เพราะเราคือยาเวห์ผู้ชำระเจ้าทั้งหลายให้บริสุทธิ์นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ บุตรสาวของปุโรหิตคนใดทำตัวให้เป็นมลทินโดยไปเป็นหญิงโสเภณีก็ทำให้บิดาเป็นมลทินจะต้องเผาเธอเสียด้วยไฟ ปุโรหิตที่เป็นใหญ่ในหมู่พวกพี่น้องผู้ถูกเจิมศีรษะด้วยน้ำมันและผู้ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ที่จะสวมเสื้อตำแหน่งห้ามปล่อยผมหรือฉีกเสื้อตำแหน่งของตน
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักคะในเช้าวันนี้นะคะรับพระพรของพระเจ้าด้วยกันนะคะในพระธรรมเลวีนิตินะคะเลวีนิติบทที่21ข้อ1ถึงข้อ15ได้กล่าวไว้ถึงเรื่อง กล่าวกับเราถึงเรื่องต้นทุนของการเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณต้นทุนของการเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณในคริสตจักรของเราผู้นำฝ่ายวิญญาณหมายถึงใครคะเราจะนึกภาพของธรรมกิจหรือว่าผู้บริหารในคริสตจักรโดยเฉพาะ ทีมผู้รับใช้ผู้ปกครองมัคคนายกใช่ไหมคะที่เป็นผู้บริหารในคริสตจักรหรือดูแลคริสตจักรผู้นำฝ่ายวิญญาณคือผู้สอนผู้ที่มีบทบาทหรือว่ามีส่วนในการสร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณของผู้อื่นผู้นั้นก็ถูกเรียกว่าผู้นำฝ่ายวิญญาณนะคะ ผู้นำฝ่ายวิญญาณในชนชาติอิสราเอลคือปุโรหิต คือปุโรหิตเหล่าปุโรหิตทั้งหลายในพระธรรมเลวีนิติบทที่ 21 ข้อ 4 กล่าวว่าห้ามเขามีมลทินเพราะเขาเป็นผู้นำชนชาติของเรา ห้ามเขามีมลทินเด็ดขาดเพราะเขาเป็นผู้นำนะพวกเขาต้องดูแลสถานนมัสการของพระเจ้าสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าแก่ประชาชนเขาถวายเครื่องบูชาที่แท่นบูชาของพระเจ้าแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับประชาชนหากปราศจากการปรนนิบัติของเหล่าปุโรหิตอิสราเอลไม่มีทางที่จะเข้าใกล้พระเจ้าเพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์เดิมนะ ปุโรหิตหรือว่าเหล่าปุโรหิตทั้งหลายจึงเป็นผู้ที่เหมือนกับเป็นตัวแทนประชาชนที่ปรนนิบัติพระเจ้านะคะต่อหน้าประชาชนนะคะเป็นเหมือนกับคนกลางระหว่างพระเจ้ากับประชาชนนะคะปุโรหิตต้องมีคุณสมบัติตามที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้สำหรับปุโรหิตที่ต้องปรนนิบัติตามพระบัญชาของพระองค์นะคะสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือในเรื่องของการประพฤติส่วนตัวลักษณะทางกายภาพที่เห็นภายนอกหรือการปฏิบัติหน้าที่เขาก็จะต้องกระทำตามที่พระเจ้าทรงพอพระทัยนะคะการเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณก็มีราคาที่ต้องจ่ายค่ะ พี่น้องที่รักคะวันนี้เรามาดูเรื่องของความประพฤติส่วนตัวที่พระเจ้ากำหนดให้เหล่าปุโรหิตกระทำตามนะเพื่อที่จะเป็นผู้นำที่ดีในชนชาติอิสราเอลนะคะปุโรหิตต้องเป็นตัวอย่างแก่คนในชาติเรื่องการอุทิศตัว และการเชื่อฟังพระเจ้า น่าเสียดายที่ปุโรหิตในอิสราเอลนะคะมิได้เชื่อฟังพระเจ้าปุโรหิตในอิสราเอลเสื่อมลงด้านจิตวิญญาณและนำประชาชนหลงผิดในพระธรรมโฮเชยาบทที่4ข้อ8ถึง9กล่าวไว้ว่าเขาเลี้ยงชีพอยู่ด้วยบาปแห่งประชากรของเราเขามุ่งมั่นที่จะอิ่มด้วยบาปชั่วของคนเหล่านั้น ปุโรหิตเป็นอย่างไรประชาชนก็เป็นอย่างนั้นเราจะลงทัณฑ์เขาด้วยวิธีการของเขา เราจะลงโทษเขาตามการกระทำของเขาโฮเชยากล่าวไว้อย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าปุโรหิตดี ก็จะนำพาประชาชนให้ติดสนิทกับพระเจ้าหรือว่ายำเกรงพระเจ้าได้อย่างที่สุดนะคะคุณสมบัติของปุโรหิตและสมาชิกในครอบครัวของเขาไม่เพียงแต่ปุโรหิตนะคะครอบครัวของปุโรหิตด้วยนะคะ คือเขาต้องรักษาตัวให้บริสุทธิ์ตามพิธีกรรมต่อพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าในบทนี้เราพบคำว่ามลทินถึง10ครั้งด้วยกันเลยนะคะ ในตอนท้ายของแต่ละย่อหน้านะพระเจ้าตรัสว่าเราคือ พระเจ้าผู้ชำระเจ้าทั้งหลายให้บริสุทธิ์พระเจ้าย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ที่ชำระเขาทั้งหลายให้บริสุทธิ์คือพระเจ้าอยากให้เขาบริสุทธิ์บริสุทธิ์บริสุทธิ์จริงๆที่สุดจริงๆนะแล้วพูดถึงเหล่าบุตรของปุโรหิตนะคะปุโรหิตนะข้อ1ถึง8ถึงแม้ว่าจะมีมหาปุโรหิตเพียง1คนนะ มีมหาปุโรหิตคือผู้นำสูงสุดหนึ่งคนและมีเหล่าปุโรหิตนะคะ มหาปุโรหิตนี้เขาจะต้องให้บุตรของเขา ร่วมปรนนิบัติร่วมกับเขา เขาทั้งหลายจึงได้รับการสถาปนาและต้องมีคุณสมบัติตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้ากำหนดไว้คนยิวอื่นๆที่อาศัยอยู่ในค่ายสามารถวางแผนการแต่งงานของตัวเองได้สามารถที่จะทำพิธีศพตามใจชอบได้สามารถร่วมพิธีศพตามทั่วๆไปได้นะคะ แต่พระเจ้าก็มีวิธีการพระเจ้ากำหนดถึงวิธีที่ เหล่า ปุโรหิตเหล่านั้นจะแสดงความเศร้าโศกออกมาหรือการเข้าร่วมในพิธีกรรมต่างๆหรือแม้แต่การเลือกภรรยานะพระเจ้ากำหนดถึงขนาดนั้นนะพี่น้องที่รักคะในสมัยพระคัมภีร์นะคะเป็นเรื่องปกติมากที่จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่แสดงความโศกเศร้า ซึ่งเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะที่คนกลุ่มหนึ่งจะแสดงความโศกเศร้า แล้วเชี่ยวชาญในการคร่ำครวญ ในงานไว้อาลัย คนเหล่านั้นจะร้องไห้คร่ำครวญจะแสดงความเสียใจ เขาจะมีคำกล่าวหรือคำพูดของเขาวิธีของเขาที่จะแสดงความเศร้าโศกอย่างเชี่ยวชาญในงานศพนะแต่พระเจ้าเนี่ยคาดหวังให้ปุโรหิตของพระองค์เนี่ย แสดงความเศร้าโศกต่อการตายของคนที่เขารักอย่างเหมาะสมโดยพวกเขาจะปฏิบัติตนอย่างคนที่เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเช่นในพระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าใครก็ตามที่แตะศพคนตายหรือแม้แต่เดินเข้าไปในเต็นท์ที่มีคนตายเขาจะเป็นมลทิน1สัปดาห์และการเป็นมลทินเป็นอุปสรรคขัดขวางไม่ให้ปุโรหิตปรนนิบัติประชาชน การที่เขาเป็นมลทินเขาจะไม่สามารถทำหน้าที่ได้ เพราะฉะนั้นปุโรหิตสามารถเป็นมลทินได้สำหรับพ่อแม่พี่ชายน้องชายลูกพี่สาวน้องสาวที่ยังไม่แต่งงานเท่านั้น แต่ถ้าเป็นคนอื่นก็เกินขอบเขตที่เขาจะได้รับอนุญาต การเชื่อฟังต้องมาก่อนความรักต่อญาติ นี่คือราคาที่ เราปุโรหิตต้องจ่ายนะ พระเจ้าทรงให้กฎเกี่ยวกับวิธีการแสดงความเศร้าโศกของเขานะคะคือการปฏิบัติที่ห้ามเหล่านั้นเป็นธรรมเนียมของคนต่างชาติที่ไม่เชื่อพระเจ้าที่อยู่ล้อมรอบเขาและคนของพระเจ้าไม่ควรจะเป็นทุกโศกอย่างคนที่ไม่มีความหวัง นะเขาไม่ควรจะเป็นทุกโศกอย่างคนที่ไม่มีความหวังแม้แต่ในการแสดงความเศร้าโศกของเขาก็ต้องพยายามทำให้พระเจ้าได้รับเกียรตินะคะโอ้นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดแก่ ปุโรหิตของพระเจ้านะคะปุโรหิตคนใดที่โกนศีรษะและโกนหนวดเคราและเชือดเนื้อของตนก็กำลังทำอย่างคนต่างชาติที่ทำให้พระนามของพระเจ้าเป็นสาธารคือแบบเป็นสาธารณะเป็นแบบ ทั่วๆไปเป็นพระเจ้าทั่วๆไป ทำอย่างนั้นไม่ได้นะและการกระทำให้แท่นบูชาของพระองค์เป็นมลทินด้วยนะคะการทำอย่างนั้นทำให้แท่นบูชาของพระองค์เป็นมลทินด้วย เพราะความจริงแล้วการที่เขาได้รู้จักพระเจ้าและปรนนิบัติที่แท่นบูชาของพระองค์นั้นเป็นสิทธิพิเศษที่ได้รับ เพราะฉะนั้นการที่เขาได้รับการกำหนดว่าไม่สามารถที่จะแสดงความเศร้าโศกหรือว่ากระทำบางอย่างได้นั้น ก็ไม่ใช่การที่จะเป็นการจำกัดหรือเป็นการแบบขัดขวางไม่ให้เขาได้แสดงความเศร้าโศกเต็มที่แต่เขาจะต้องรู้ว่าเขามีหน้าที่อะไรรออยู่ ถ้าเขาทำอย่างนั้นแล้วเขาจะไม่สามารถกระทำหน้าที่ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าได้นะเพราะฉะนั้นการไม่เชื่อฟังพระเจ้าจะเท่ากับเป็นการเหยียดหยามพระนามของพระเจ้าและทำให้แท่นบูชาของพระองค์เป็นมลทิน สรุปคือการที่เขารู้หน้าที่ของตัวเองและรู้ว่าเนี่ยคือสิทธิพิเศษที่พระเจ้าประทานให้เขา เขาจะไม่รู้สึกว่าเขาถูกลิดรอนสิทธิบางอย่างนะแต่เขาจะทำด้วยความเต็มใจนะคะไม่ควรมีปุโรหิตบ่นเพราะข้อบังคับเหล่านี้เพราะต้องระลึกว่าเขากำลังรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าและประชากรของพระองค์เป็นสิทธิพิเศษที่คุ้มค่าต่อการเสียสละในการสมรสล่ะคะ ห้ามไม่ให้แต่งงานกับโสเภณีและหญิงที่หย่าขาดจากสามี ในศาสนาของคนต่างชาตินั้นในวิหารของเขามีโสเภณีที่ทำหน้าที่รับใช้กับพวกพระของเขา แต่การเป็นโสเภณีเป็นสิ่งต้องห้ามในอิสราเอลเนื่องจากบุตรชายของปุโรหิตมีหน้าที่พิเศษในชาติเขาจึงต้องระมัดระวังที่จะไม่แต่งงานกับผู้หญิงที่อาจจะเกิดลูกหลานที่ผ่านเหล่าเข้ามาในครอบครัวหนทางเดียวที่จะรักษาเชื้อสายของปุโรหิตให้บริสุทธิ์ก็โดยการที่เขาต้องแต่งงานกับหญิงพรหมจารี นี่คือเหล่าบุตรของปุโรหิตนะคะ ลูกสาวของปุโรหิตล่ะถ้าลูกสาวของปุโรหิตกลายเป็นโสเภณีและดำเนินชีวิตที่ชั่วร้ายปุโรหิตจะไม่สูญเสียตำแหน่งของเขาแต่ลูกสาวของเขาจะต้องเสียชีวิต เธออาจจะถูกหินขว้างจนตายและศพของเธอจะถูกดูหมิ่นโดยการถูกเผาเหมือนขยะทั่วไป ในพระธรรม1ทิโมธีบทที่3ข้อ5กล่าวไว้ ถ้าชายคนใดไม่รู้จักครอบครองบ้านเรือนของตนคนคนนั้นจะดูแลคริสตจักรของพระเจ้าอย่างไรได้ กำลังบอกว่า ในฐานะที่ เป็นผู้นำนะไม่ว่าจะเป็นผู้นำในระดับไหนเขาเองก็จะต้องสามารถปกครองบ้านเรือนหรือว่าดูแลครอบครัวของตัวเองได้นั่นเองค่ะเขาจึงจะเป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นผู้ที่นำคนอื่นได้นั่นเองนะคะ มหาปุโรหิตล่ะคะมหาปุโรหิตมีเพียงหนึ่งเดียว เขาคือผู้นำสูงสุดในฝ่ายวิญญาณ ได้รับการเจิมเป็นพิเศษและได้สวมเครื่องยศที่บริสุทธิ์เขามีพันธะมากขึ้นที่จะปรนนิบัติพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อและให้เกียรติพระนามของพระองค์ปุโรหิตอื่นๆได้รับอนุญาตให้เป็นมลทินโดยที่แตะต้องศพของญาติที่ใกล้ชิดได้แต่มหาปุโรหิต ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำเช่นนั้น เขาไม่ได้รับอนุญาตให้แสดงความเศร้าโศกในลักษณะทั่วไปหรือไม่ได้อนุญาตให้ออกจากบริเวณพลับพลาเพื่อไปฝังศพเขา ไม่สามารถแสดงความเศร้าโศกได้หรือว่าไม่สามารถออกจากพลับพลาของพระเจ้าเพื่อไปฝังศพได้ เนื่องจากบุตรชายหัวปีของมหาปุโรหิตจะเป็นมหาปุโรหิตคนถัดไป จึงมีความสำคัญที่ว่าไม่มีคนต่างด้าวแทรกเข้ามาในเชื้อสายของครอบครัว ดังนั้นปุโรหิตจึงต้องแต่งงานกับหญิงพรหมจารีเท่านั้น ส่วนใหญ่ปุโรหิตเลือกภรรยาของเขาจากเผ่าเลวี และนี่เป็นเฉพาะกับมหาปุโรหิตเท่านั้นนะคะ การแต่งงานกับหญิงที่ไม่เหมาะสมจะกระทำให้เชื้อสายของเขาเป็นมลทินทำให้สถาบันปุโรหิตเป็นมลทิน ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงตั้งไว้ให้บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ นี่คือ สิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้สำหรับปุโรหิตนะคะ ถึงแม้ว่ากฎเหล่านี้จะไม่ได้กำหนดไว้กับคนที่ทำงานในคริสตจักรอย่างเรา หรือว่าคนของพระเจ้าในปัจจุบัน กฎเหล่านี้เป็นกฎของชาวยิว เป็นกฎของเหล่าปุโรหิต เป็นกฎของมหาปุโรหิต หรือกับบรรดาลูกๆของเขา หรือคนที่จะต้องเป็นผู้นำในฝ่ายวิญญาณสำหรับชาวยิวในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็สะท้อนให้เห็นหลักการบางอย่างที่ควรจะเกิดขึ้น หรือว่าสำคัญที่เราจะเอามานำมาใช้ในชีวิตของเราได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นหลักการที่สำคัญและ เอามาใช้ได้ถ้าเราต้องการที่จะรับพระพรในการรับใช้ของเรา เราต้องรักษาตัวเอง ชีวิตสมรสของเรา และครอบครัวของเราให้บริสุทธิ์ และอุทิศถวายแด่พระเจ้า นะคะ ชีวิตที่ชอบธรรมและลูกๆที่ชอบธรรมประกอบกันเป็นป้อมปราการฝ่ายวิญญาณและป้อมปราการนี้ผู้รับใช้ของพระเจ้าจะออกไปทำสงครามเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าได้และมีชัยชนะจำเป็นที่คริสเตียนนะคะเราจะต้องอธิษฐานเผื่อผู้นำคริสตจักรของเราอธิษฐานเผื่อศิษยาภิบาลของเรา ผู้นำฝ่ายวิญญาณคนอื่นๆ และอธิษฐานเผื่อครอบครัวของเขาด้วยนะคะ เพราะศัตรูได้เล็งไปยังคนที่เป็นผู้นำเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องที่รักคะ เราเรียนรู้หลักการที่พระเจ้าทรงให้แก่คนยิวแล้ว สะท้อนกลับมาที่คริสตจักรของเรา เราเองต้องให้หลักการของพระเจ้าที่สำคัญจะเกิดขึ้น เราต้องยึดหลักการหรือว่านำหลักการเหล่านั้นมาใช้ในชีวิตของเรา แม้แต่ว่าการที่เราไม่ได้เป็นผู้นำในคริสตจักรนะเราก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตตามหลักการเหล่านี้ได้ คือรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์นะคะเพราะอย่าลืมว่า มีคนมากมายที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าเขาจะเฝ้ามองดูชีวิตของเราด้วยนะชีวิตของเราต้องเป็นตัวอย่างเรารักษาวิถีแห่งคริสเตียนที่เหมาะสมและดีงามเพื่อจะเป็นแสงสว่างเป็นภาพสะท้อนหรือเป็นตัวอย่างที่ดีในสังคมด้วยนะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรนะพี่น้องตลอดวันนะคะ ที่ชีวิตของเราทุกวันจะรับการปกป้องจากพระองค์ได้รับการทรงนำการดูแลจากพระองค์ให้เราดำเนินในวิถีของพระเจ้าอย่างเหมาะสมที่สุดนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
ร่วมแบ่งปันพระพรโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการพรยามเช้าเพื่อร่วมเฝ้าเดี่ยวด้วยกันทุกเช้าค่ะพี่น้อง